ในฤดูหนาวที่โคตรจะหนาว ลมพัดแรงสัดจนขี้มูกแทบแข็ง ชาวนาผู้โชคร้ายบอมแม่แล้ว โชคดีที่ยังมีขาเดินกลับบ้านอยู่ เดินดีๆ ดันเจออะไรขยุกขยิกในหิมะ จะผีหรือจะโชค อ้าวเฮ้ย งูเห่าละครับท่านผู้ชม นอนเหมือนเพิ่งออกจากตู้เย็น ชาวนามองงูด้วยใจเมตตา เหมือนเห็นแมวจรหน้าเซเว่น แม้จะเป็นงูแต่มันก็เย็นจนจามไม่ได้แล้วเว้ย พาเข้าบ้านแบบ วี ไอ พี ซะด้วย งูนี่มีบุญเก่าหรือเปล่าเนี่ย วางไว้ข้างเตาอย่างอบอุ่น เหมือนเตรียมจะอบซาลาเปา ไฟอุ่นขึ้นงูเริ่มขยับอุ่นจนลืมว่าตัวเองเป็นสัตว์มีพิษ ชาวนายิ้มแบบนี้แหละคนดีในละครช่องเจ็ด ตุ๊บงูพุ่งกัดแบบไม่ให้ตั้งตัวนี่มัน บุญคุณต้องตอบแทน หรือบุญคุณต้องแดกกันแน่ โอ้โห หน้าเปลี่ยนจากเมตตาเป็นโมโหในสามวิ ชาวนาจับคองูแล้วพูดเบาๆว่า งั้นข้าก็ต้องทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วเดินเข้าครัว เสียงสับๆชึกกะชึกดังจากในครัว ใช่ครับ เขากำลังปรุงกรรมไม่ใช่ปรุงอาหารกลิ่นเผ็ดโชยมาถึงหน้าจองูเห่าร้องเสียงหลง นี่มันไม่ใช่บทที่ข้าควรได้รับ แล้วก็ถึงฉากไคลแม็กซ์ชาวนาโซยผัดเผ็ดงูเห่ายังเมามัน บอกเลยแซ่บซีสะใจ แล้วก็ถึงฉากไคลแม็กซ์ชาวนาโซยผัดเผ็ดงูเห่ายังเมามัน บอกเลยแซ่บซีสะใจ